ต้องรอเรียงตามลำดับด้วยนะครับ
มาไวแค่ไว
ปีนี้นะครับ
ห้าเค มาแล้วนะคะ ห้าเค
มาแล้ว
มาแล้วทำไมมันรัดอย่างนี้
อ่า
สิบเก้านาที
แม
โอ้
่
ยโอ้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 ย
สิบเค สิบ เค แล้วรู้
อ่านอนนอนดูเวลาครับทำลายสถิติตัวเองหรือเปล่าฮะทั้งสอง
รู้สึกว่านักวิ่งคนไทยน้องปลา
อันนี้
ท่านฮะ
น้องปลา
เมื่อกี้คือละเมอวิ่ง ตอนนี้
อ่า
อ่า
รู้ตัวแล้วก็เลยกลับมานอนต่อนะคะด้านหน้าเวที
นี่คือ นอนวิ่ง
ขอน้ำหน่อยนะคะ
อ้าว
ขอน้ำให้กับนักวิ่งหน่อย
ยาอมยาดมยาหม่องครับ ดูแลนักกีฬาของเราด้วยฮะ
ฝากดูแลนักกีฬาด้านหน้าด้วยนะคะทีมงาน
หน่วยปฐมพยาบาลนะฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าขอต้อนรับทุกคนสู่เส้นชั
มาครับผม อย่างเป็นทางการและปลอดภัย
ย สุดยอดโอ้โหนี่
นี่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 ดูคนนี้ดูคนนี้
นี่สีสันสีสันไฮไลท์สีสันไฮไลท์ลูกโป่ง
แม่
runner ของเราเอาลูกโป่งหายไปไหนแล้วแจก
เป็นนักวิ่ง อันนี้มาเป็นนักวิ่งอ่า
แจกหมดแล้ว แจกหมดแล้ว
เราอยากถามเขาว่าเมื่อกี้เขานอนอยู่อยากไปสัมภาษณ์มากว่า
ขอต้อน
ความรู้สึกยังไงบ้างคะในการนอนหน้าเส้นชัยเราอยากมีความรู้สึกแบบนี้บ้าง
ใช่ไหมฮะ ขอหายใจก่อน
เขาต้องการสร้างคอนเทนต์ไหม
ขอหายใจก่อนขอหายใจก่อน
ขอหายใจก่อน
หรือว่าต้องการสร้างคอนเทนต์
ถ้าเราไปตอนนี้คิดว่าเขาจะไม่คุยด้วยเราจะได้ยินเสียง
อ่า
อยู่เก่งมากค่ะขอยินดีกับทุกท่านเลยนะคะ congratulations นะคะ
เก่งมากครับ
อ่า
ขอต้อนรับ
สุดยอดทุกท่านจริงๆ
ดูแลสุขภาพค่ะ
สู่เส้นชัย
ดูแลสุขภาพค่ะ
ในตอนนี้ สิบ เค นะครับกำลังทยอยเข้าสู่เส้นชัยอย่างต่อเนื่องครับผม
รับน้ำดื่มด้านหน้าได้เลยนะคะ
รับเหรียญรับน้ำดื่ม
ห้าเคยี่สิบนาทีตอนนี้
ให้กำลังใจทุกท่านอยู่บนสันเขื่อนให้กำลังใจทุกท่านนะครับอีกนิดเดียวจ้า
บนสันเขื่อนสู้เขาบอกว่านักวิ่งบนสันเขื่อนนี่โอ้โห
รีบมานะรีบมานะมีรถแห่ มีรถแห่จ้า
มา ครับผม
นี่เรามีอนาคตทีมชาตินะคะ
เข้าสู่เส้นชัยอย่างต่อเนื่องครับ
อนาคตของชาติเรานะคะ มา observe งานอยู่ด้านหน้า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ตอนนี้น้องกำลังเข้ามาทำอะไรกัน
อ่า
ผู้ใหญ่พวกนี้มาทำอะไรกัน
อ่า
กำลังมัดแกะอยู่เลย ใส่เสื้อ Frozen มาด้วย เอลซ่าคะ
ไม่ธรรมดา
หนูเอลซ่าคะ หนูอยากวิ่งไหมคะ
เอา
แซวหนูแล้วคะมีการก้มมองเสื้อด้วย
หนู
แซว
หนู
แซว
แซวหนู
อยากวิ่งไหมคะปีหน้าปีหน้าลงแรงนะคะ
หนูแล้วคะ
นี่ก็ชุดนอนมาเลย นี่ชุดนอนหรือชุดแฟนซีคะ
อ่า
โอ้ แม่แม่ลากแม่ลากจากที่นอนมาเลยนะเนี่ย
แม่บอกว่า
ลูกกำลัง
ต้นเดี๋ยวนี้
มาดูงาน
ลูกกำลัง
มาดูงานมาดูงาน
ศึกษาดูงานก่อนนะ
เดี๋ยวปีหน้ามาวิ่งเลย
ปีหน้าลงสิบโลนะจ๊ะโอเคจ้า
อ่า
ปีหน้ามีรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีนะคะ ตอนนี้กี่ปีแล้วคะ ห้าขวบเองวายแล้ว รอก่อนนะลูกรอก่อน
เน้นเน้นเข้าร่วมอ่านะ
เน้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วมอ่ะ
ลุ้นกันขนาดนี้นี่แปลว่าพ่อบ้านเป็นคนวิ่งใช่ไหมฮะกำลังลุ้นกันอยู่ว่าพ่อบ้านของเราจะรอดหรือเปล่า
มาแล้วค่ะ คุณเฟิร์สคุณเฟิร์สมาแล้ว
โอ้โ
ไอเราไอเรา
ค่ะ สิบเอ็ดนาที
ห
จากโรงพยาบาลบ้านกรวด
ว้าวน้องดาลี่ไปไหนคะ
ขอต้อนรับสู่เส้นชั
สุดยอดสุดยอด
ย
คุณเฟิร์สทิ้งน้องดาลี่ไว้แล้ว
อ่า
เย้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 ทุกคนสุดยอดมากโอ้โหแต่ละคนนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับขอต้อนรับสู่เส้นชัยบุรีรัมย์สิบครับผม
เออดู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 เขากลางปีกเขากลางปีกมาแล้วลิซ่า
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนกัน
เฮ้
ไหนอยู่ไหน
แฟนซี
บนสันเขื่อนหรือที่ไหนเอ่ย
เอามาค่ะลิซ่า
เน
ไหน่ลิซ่าไหนลิซ่าชูมือหน่อ
Can you speak
ย
แม่มีการ
Japanese?
โอ้โห
ฟ้อนรำฟ้อนรำบนสันเขื่อนนะ
ชุดลิซ่า
นะฮะ
ขอแค่เขาไม่ไปว่ายรำในน้ำทะเลก็พแล้ว
ชุดลิซ่า ชุดเปลี่ยนไปเลยละตอนนี้
ไม่แน่ใจว่าดาวดาวนี่ปกปิดอะไรนะ
เออ
ท่อนบนท่อนล่างหรือท่อนกลาง
ขอให้ทุกคน
เข้ามา
ไม่แน่ใจ
วิ่งอย่างมีความสุขครับ
ลิซ่าสู้สู
เลซา
้
อา
คุณคุณยาย คุณยายลิซ่าสู้สู้
คุณยายลิซ่าสู้สู้
น้องลิซ่าว่าจะมานะฮะแต่ลงทะเบียนไม่ทันชมรมเราก็ใจร้ายมาก
อ่า
ยินดีด้วยค่ะ
เลยนะ
ยินดีด้วยจ้า
ห้ากิโลยี่สิบสองนาทีในตอนนี้
ต้องบอกเลยนะ
ยินดีด้วยนะครับ รถแห่รอทุกท่านอยู่ฮะรถแห่รอทุกท่านอยู่จ้า
วิ่งไปด้วยเต้นไป
เอาแล้ว
รถแห่
ด้วย
เอาแล้ว
รถมากค่ะ
ดูภาพบรรยากาศก่อนเข้าเส้นชัย
ไป ไป เอาโยกได้โยกกันกองเชียร์
มานี่เด็กน้อยเด็กน้อยมาแล้วอ๋อดูสิข้างบนโอ้โหก้าวยาวมากก้าวยาวมาก
ใครไม่สบายนะครับบอกเจ้าที่ของเราครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
นะทีมหน่วยพยาบาล
รถแห่รออยู่นะจ๊ะรถแห่รออยู่นะจ๊ะ
ข้างบนสุดยอ
ไม่มีเหนื่อยไม่มีเหนื่อยสะกดคำว่าเหนื่อยไม่
ด
มาแล้วคุณน็อตลงพุงยี่สิบ
เป็น มาจ้า
ต้อนรับสู่เส้นชั
สองนาที
อ่าเอ๊
ย
โอ้เย่เย่เย่
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แม่
คุณทอมคุณทอม
นะ ฮะ
ยังไงติดหนึ่งในยี่สิบไหม
คุณทอมของฉัน
อ่า
คุณพ่อของฉัน
นี
ต้อนรับสู่เส้น่ชัย
พี่สุเทพ
โอ้โหนี่บอกให้กับบอก
ด้านซ้ายมือ
ผู้ช่วย
ให้กับเนี่ย
สิบเคด้านขวามือนะคะ
ส เมืองบุรีรัมย์มาแล้วจ้ะ
สุดยอดยินดีด้วยนะคะ
ไอดอลไอดอลด้านสาธารณสุขของเรานะฮะ
เอ้า
แม่
เอ้า
เออเออเออ
เอากองเชียร์ช่วยกันทำหน้าที่ด้วย
รู้
สุดยอด
นะคะ
รู้สึกว่าเขาก้าวขาตามจังหวะดนตรีแล้วแหละ
จริงสุดยอดจริง ใช่
เนี่ยเนี่ยดูสิ
รักนักมาเขาก้าวเพราะฉะนั้นเราช่วยเร่งจังหวะดนตรีหน่อย
ทำให้หลายคนนี่ ทำให้หลายคนเร่ง
ฮ่าฮ่า
speed ตัวเองพอเจอรถแห่
ช่วยบอกรถแห่
ฮ่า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 
เร่งบีของตัวเองหน่อยค่ะ
เล่นแม่
เพื่อให้นักวิ่งได้ก้าวขา
รถแห่นี่ทำลายสถิติได้เลยเนี่ย
อ่า
ไม่ธรรมดาขอต้อนรับทุกคนสู่เส้นชั
โอเค ยินดีด้วยนะคะ
ย
ยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดทุกคนเลยนะครับ
บุรีรัมย์ Ten Thunder Speed สองพันยี่สิบสี่นะอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากหรือชลประทานบุรีรัมย์
จ้า ใช่จ้าถือว่ามาทดสอบก่อนก่อนวิ่งระยะระยะไกลไหมของ
ขอบคุณ
ใช่
ใช่
มาราธอนเส้นนี้
แล้วจ้าใช่แล้ว
รายการใหญ่นะฮะบุรีรัมย์มาราธอน
อ่า
รายงานเวลามาทันต้องเส้นนี้นะ
รออยู่ครับผม
ครับผม
คะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะฮะและก็ผู้ที่
อย่าลืมอย่าลืมรับเหรียญนะคะเพราะว่าเหรียญของเรามีประโยชน์มาก
ใช่นะ
รับ รับเหรียญลงทะเบียนเสร็จแล้วไปจับไปจุ่มกันก่อนจุ่มกัน
กลับกลับบ้านทะเลาะกันนะฮะ
อ่า
นะฮะวิ่งกันทั้งสองคนมีสองเหรียญใช่ไหม
อ่า
ทำอะไรดี
เปิดโฆษณา
เออแล้วก็หันหน้าเข้าหากัน
อ่าแล้วก็ตีโฆษณาทิ้งแทงกันเลย
หลังจากนั้นเข้ามุ้งเลย
มามา
เฮ้ยไม่ใช่
มา
ตอนแล้วทุกคนเข้าสู่เส้นชั
มา
คุณนาย
ย
คุณนายรถแห่รออยู่รีบมาค่ะรีบมาค่ะ
โอ้โห
มาจ้าเพลงรออยู่เพลงมันๆรออยู่จ้า
โอ้โหสุดยอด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 ตอนรับนักวิ่งทุกคนเข้าสู่เส้นชั
ห้าเค ตอนนี้ ยี่สิบสี่ นาทีนะคะยินดีด้วยนะคะกับทุกท่านเลยค่ะ
ย โอ้โห
มา
บอกเลยตอนนี้ ห้า เค ก็ทยอยเข้าแล้วนะฮะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ สิบ เค นี่โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศและก็สีสันและก็สถิติใหม่ด้วยในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมาสักครู่นี้
เวลาต่างกันแค่วินาทีไหมครับพี่เอกแต่ละท่าน
โอ้โหไม่ไม่ไม่
เข้ามาดูเนี่ย ไหลไหลไหลต่อเรื่องเลยนะฮะ
นี่เลย พี่เอกเข้าเลยเดียน
ใช่ไหมฮะโอ้
ทำลายสถิติตัวเองไว้ฮะ
สุดยอด